ตัวอย่าง The Sandman ซีรีส์ของ Netflix ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจะฉายน่าจะภายในปีหน้า ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยกันว่า Sandman คือใครเกี่ยวกับอะไร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า comic ของฉบับ Neil Gaiman มันเกิดมาตอนไหน และจะพูดถึงโทนเรื่องของ Sandman ว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่งใน comic ที่ดัดแปลงเป็นฉบับคนแสดงได้ยากมากๆเรื่องหนึ่งเลยครับ จริงๆ แล้ว Sandman คำนี้เป็นตำนานเรื่องเล่านิทานของสแกนดิเนเวียเมื่อสมัยก่อน พูดถึงชายร่างเล็กคนหนึ่ง ที่จะปรากฏกายเหนือหัวเตียงนอนของพวกเด็กๆ เขาจะปกป้องเด็กน้อยจากฝันร้าย ด้วยการเป่าฝุ่นทรายที่ดวงตา เพื่อให้เด็กนั้นหลับฝันดี โดย Sandman เนี่ยปรากฏตัวช่วงก่อนขึ้นศตวรรษที่ 18 ก็คือในปี 1771 ปรากฏในหนังสือดิกชันนารีเยอรมันฝรั่งเศส ที่เขียนว่า The Sandman Come ที่แปลว่า Sandman กำลังมาเยือน อธิบายลักษณะของ Sandman อย่างที่เกริ่นไว้ในตอนต้น จากนั้นคำว่า Sandman ก็เป็นเรื่องที่พูดถึงต่อๆกันมา และก็มีการตีความแยกออกไปทั้งในแบบฉบับที่น่ากลัว เริ่มจากของ E.T.A. Hoffmann นักเขียนชาวเยอรมันในปี 1917 ที่เขียนเรื่องสั้นในชื่อ The Sandman ที่นำเอาเรื่องเล่านิทานของสแกนดิเนเวียนั้นมาดัดแปลงเป็นแนวจิตวิทยาสยองขวัญ ชื่อ Sandman ในโลกของซูเปอร์ฮีโร่นั้นก็มีการใช้ทั้งสองค่ายนะครับ ไม่ว่าจะ Marvel หรือว่า DC โดยที่ DC เป็นคนแรกที่ออกตัวละครนี้ออกมา คือในปี 1939 ในเล่มที่ชื่อว่า New York World Fair Comic เล่มที่ 1 สร้างสรรค์โดย Gardner Fox และก็เบิร์ดคริสแมน Sandman คนนี้คือชายที่ชื่อว่าเวสลีย์ดอดเขาก็เหมือนกับแบทแมนครับ ตรงที่ไม่มีพลังวิเศษ แต่เวลาเขาหลับไหล เขามักจะฝันเห็นเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเหมือนเป็นลางบอกเหตุ แล้วก็จะออกไล่ล่าผู้ร้ายโดยการสวมชุดโค้ทยาวใส่หมวก และมีหน้ากากแก๊สไปออกปราบปรามผู้ร้ายครับ ซึ่งเวสลีย์ดอดก็เป็นสมาชิกดั้งเดิม ที่ก่อตั้งทีมซูเปอร์ฮีโร่ทีมแรกของโลก ที่ชื่อว่า Justice Society of America จากนั้นในช่วงปี 70 โจไซมอนและแจ็คเคอร์บี้ได้ร่วมกันสร้าง Sandman ฉบับที่ 2 พร้อมกับออกเล่มฉายเดี่ยวครั้งแรกของ The Sandman 6 เล่มจบ ที่ในตอนแรกตั้งใจว่า Sandman คนนี้คือเทพแห่งความฝันตามตำนานเรื่องเล่า โดย Sandman คนนี้จะสามารถออกมาช่วยมนุษย์ได้จากมิติในความฝันภายใน 1 ชั่วโมงครับ แต่ตอนหลังโดนปรับว่าเขาคือมนุษย์ที่ชื่อว่าแกเรตแซนฟอร์ด แล้วต่อมาก็มีการเขียนว่าแกเรตเนี่ยติดอยู่ในมิติแห่งความฝันนานเกินไป จนเขากลายเป็นบ้า และก็ฆ่าตัวตายครับ และก็มีคนมารับตำแหน่งแทนก็คือเฮกเตอร์ฮอลล์คนนี้จะกลายเป็นด็อกเตอร์เฟตในอนาคต ช่วงปี 80 หรือเป็นช่วงที่เรียกว่า British Invasion คือยุคที่นักเขียนจากฝั่งสหราชอาณาจักร มามีบทบาทในวงการ comic อเมริกาเป็นอย่างมาก ด้วยที่ผลงานโดดเด่นในการเขียนเรื่อง comic ในอังกฤษ และก็โดนชักชวนจาก DC ให้มาเขียนเรื่องให้ โดยคนแรกที่มาก็คืออลันมัวที่สร้างสรรค์ผลงานอย่าง Swamp Thing Watchmen แล้วก็ Batman Killing Joke คนที่ตามมาติดๆก็คือ Grant Morrison ที่เขียนเรื่องอย่าง Animal Man Invincible Doom Patrol และอีกคนที่มาสร้าง The Sandman ให้กลายเป็นนิยายภาพคลาสสิกตลอดกาลก็คือคุณนิลเกแมน นิลเกแมนเบื้องต้นเขาทำงานด้านวรรณกรรมมาก่อน และเขาก็ไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ เพราะเขามองว่าการเขียนเรื่อง comic book ก็เหมือนเป็นงานวรรณกรรมอีกชิ้นหนึ่ง นิลเกแมนรู้จักกับอลันมัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าเคยรับช่วงต่ออลันมัวในการเขียนเรื่อง Miracle Man ต่อจากเขา ในตอนที่อารันมัวเขียน Watchmen อยู่ ก็มีการชักชวนคุณนิลเกแมนเนี่ยมาช่วยออกไอเดียฉากสำคัญในความฝันในเรื่อง Watchmen ครับ อารันมัวก็เห็นแววของรุ่นน้องคนนี้ และก็ให้เขาลองเขียนบท Swamp Thing ไปให้บรรณาธิการ DC ในตอนนั้น คุณคาเรนเบอร์เกอร์ ซึ่งพอเธออ่านแล้วเธอชอบมาก แล้วก็ชวนนิลเกแมนให้มาตีความตัวละครใหม่ให้กับ DC โดยตัวละครแรกที่คุณนิลเกแมนเขียนให้กับ DC นั้นคือ Black Orchid ผลตอบรับก็ออกมาดีกว่าที่คิดซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้ภาพวาดของเดฟแม็กคีนมาช่วยให้เรื่องราวทั้ง dark และก็มืดมน โดยเฉพาะฉากความฝันในเรื่อง มันทำให้ทางคุณนิลเกแมนจุดประกายไอเดียที่เขาอยากจะนำแซนแมนมาตีความใหม่ และก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ระหว่างทานข้าวกับทีมงาน DC เสมอ เมื่อไอเดียทั้งสองเห็นพ้องต้องกัน นิลเกแมนก็ถูกเสนอให้ปลุกชีพตัวละครแซนแมนขึ้นมาใหม่ โดยเขาถามว่าครั้งนี้จะมีขอบเขตอะไรที่เขาเขียนไว้ได้บ้าง คุณคาเรนเบอร์เกอร์ก็ตอบว่าเราจะให้หัวหนังสือแซนแมนคุณไป นอกนั้นคุณสามารถเขียนได้ตามอำเภอใจได้เลย นิลเกแมนจึงเริ่มวางโครงสร้างของ The Sandman ใหม่ ว่า Sandman คนนี้ต้องเป็นคนที่มีอายุยืนยาวตั้งแต่จุดเริ่มต้นของกาลเวลา เพราะเขาจะได้สามารถเขียนเรื่องราวตั้งแต่อดีตและปัจจุบัน และเล่นเรื่องราวของเทพมอร์เฟียส เทพแห่งความฝัน และเล่าเรื่องในแบบนิทานแฟนตาซีระทึกขวัญ โดยผสมทั้งเรื่องราวตำนานเทพ และโลกที่เต็มไปด้วยซูเปอร์ฮีโร่เข้าไว้ด้วยกัน โดยทาง DC ก็แนะนำว่าให้ใช้บริการนักวาดอย่างคุณแซมคีธเพราะน่าจะเหมาะกับเรื่องราวที่คุณนิลเกแมนเขียนในแซนแมน นอกจากนี้คุณเดฟแม็กคีนที่เคยร่วมงานกันในตอน Black Orchid ก็กลับมาวาดหน้าปกให้กับแซนแมนครับ แซนแมนว่าด้วยเรื่องราวเจ้าแห่งความฝันมอร์เฟียสหรือว่าดรีมหนึ่งใน7ผู้อยู่เหนือกาลเวลาที่เรียกตัวเองว่า Endless ซึ่งนอกจาก Dream แล้วจะมีอีก 6 คนได้แก่ Death Destiny Delirium Desire Despair และ Destruction โดยแต่ละคนจะดูแลมิติของตัวเอง โดยมีเดธพี่สาวของ Dream ที่จะมีบทบาทในเรื่องบ่อยกว่าคนอื่น พลังของพวกเขาถึงระดับสามารถเปลี่ยนแปลงความจริง แต่มักจะไม่ค่อยมาก้าวก่ายกับชะตากรรมของมนุษย์ที่เป็นอยู่นัก ลักษณะของ Dream คือชายร่างผอม ผิวซีด แต่สูงใหญ่ ปกคลุมไปด้วยประกายแห่งความฝัน นั่นคือลักษณะที่ผู้อ่านจะได้เห็นกันครับ แต่จริงๆแล้วรูปลักษณ์ของ Endless เนี่ยมันไม่มีรูปลักษณ์ที่ตายตัว เพราะบางคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกัน บางทีเขาอาจจะมาในลักษณะของชนพื้นเมืองอเมริกันแบบอินเดียนแดง หรืออย่างในภาพนี้ที่มาเชียนแมนฮันเตอร์ก็มองเห็น Dream เหมือนเป็นพระเจ้าจากดาวอังคาร เพราะเขามีคอนเซปต์ว่าเราต่างมีพระเจ้าองค์เดียวกัน เพียงแค่ว่ามุมมองทางศาสนาของเราอาจจะแตกต่างกัน บางทีเขาอาจจะมาในลักษณะอีกรูปแบบหนึ่ง ฉะนั้นแล้วพวก Endless จะมีหลายรูปลักษณ์มากที่แตกต่างกันไปแต่ Dream เนี่ยจะมีสัญลักษณ์สำคัญอยู่ 3 อย่าง ก็คือหมวกแห่งความฝัน Dream Stone หินแห่งความฝัน และก็ผงทรายแห่งความฝันที่จะเพิ่มพลังให้แก่เขา ในเหตุการณ์แรก Dream ได้ถูกโรเดริก เบอร์เกส ชายชนชั้นสูงที่ต้องการเป็นอมตะ และก็ได้ทำพิธีเพื่อที่จะต้องการจับเดทพี่สาวของ Dream เนี่ยมากักขังและยึดอำนาจเหนือความตายไว้ เพื่อที่เขาจะได้เป็นอมตะ แต่พิธีกรรมอัญเชิญดันไปเรียกตัวมาผิดคน กลายเป็น Dream ครับเขาจึงริบอำนาจของ Dream ทั้งชุด ผงวิเศษ พร้อมขังไว้ในห้องใต้ดินของบ้านเขาเป็นเวลา 70 ปี เมื่อ Dream หมดพลังจึงไม่มีผู้ดูแลความฝัน โลกจึงตกอยู่ในฝันร้ายนับแต่นั้น และเมื่อ Dream สามารถหลุดพ้นการจองจำของเขาได้ เขาจึงต้องออกเดินทางตามหาพลังของตัวเองกลับคืนมา เพื่อให้โลกนี้กลับมามีความฝันอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้มอร์เฟียสหรือ Dream จะเป็นตัวละครเอกของเรื่อง แต่ใจความสำคัญของ The Sandman คือเรื่องราวที่จะบอกเล่ามุมมองของทั้งมนุษย์เทพเจ้า ผู้ที่ประสบชะตากรรมอันโหดร้ายจากผลการกระทำที่มอร์เฟียสถูกจองจำมานาน มันได้ส่งผลต่อโลก ต่อนรก ต่อมิติอื่นๆของ DC ซึ่งเรื่องราวจะไม่ได้เล่าเป็นเส้นตรงนะครับ มันจะมีกระจายบทต่างๆ เป็น subplot หยอดไว้วางไว้ที่อาจจะดูไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลัก แต่คุณนิวเกแมนจะเขียนเรื่องราวทุกอย่างให้บรรจบกันในภายหลังอย่างแนบเนียน การนำเสนอของ The Sandman ถึงแม้จะผนวกเรื่องความเชื่อภูตผีปีศาจเทพเจ้ามามีส่วนร่วม ยังมีการผูกโยงเรื่องราวกับประวัติศาสตร์โลก แต่เขาก็ยังไม่ลืมครับ ว่าเขายังเล่าเรื่องอยู่ในสื่อของซูเปอร์ฮีโร่รายละเอียดแฟนตาซีต่างๆ จึงไม่ได้ลงลึกถึงขนาดที่ผู้อ่านตามไม่ทัน แต่เล่าในแบบให้น่าติดตาม และอยากจะรู้ว่าเนื้อหาจะดำเนินต่อไปอย่างไรกับเนื้อหาที่โตขึ้น และซับซ้อนขึ้นในทุกๆเล่มที่ออก ด้วยลักษณะภาพ comic ที่เป็นผู้ใหญ่ และก็หน้าปกของเล่มที่แปลกแหวกแนวกว่า comic ในยุคนั้น ที่ดึงดูดให้คนที่ไม่ได้อ่าน comic มาก่อนเนี่ยสนใจในเรื่องราวของ Sandman ซึ่งนี่ก็จะเป็นไอเดียของคุณเดฟแมคคีนที่อยากวาดหน้าปก Sandman แต่ละเล่ม เหมือนผู้อ่านนั้นได้มองผ่านหน้าต่างเข้ามายังในมิติแห่งความฝัน เพราะเขาเบื่อหน่ายครับกับหน้าปก comic ที่มีแต่ภาพสีสันสดใส และซูเปอร์ฮีโร่ยืนเท่ๆหรือต่อสู้กันซึ่งในปี 1988 comic ในตอนนั้นเอง ก็เต็มไปด้วยเรื่องของซูเปอร์ฮีโร่ มันเหมือนเป็นจุดรวมความสนใจที่มีแต่ผู้ชายอ่าน แต่กับ The Sandman มันได้ก้าวข้ามกำแพงนั้น สามารถดึงให้ผู้หญิงมาสู่วงการหนังสือ comic book ได้ เพราะนี่เป็น comic แรก ๆ ที่ทำให้ผู้หญิงหันมาสนใจ comic ที่ไม่ใช่เพียงแต่มีเรื่องราวซูเปอร์ฮีโร่ต่อยตีกัน หรือในแง่ของธุรกิจหนังสือการ์ตูน ที่ยอดขายส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการทำกำไรในเล่มสำคัญ เช่น การปรากฏตัวครั้งแรก หรือมีเหตุการณ์ใครตายพ่อค้าก็จะซื้อไปเก็งกำไร จัดเกรดและขายต่อกันในราคาสูงๆ แต่กับ The Sandman พวกเขารู้ว่าคนซื้อคือนักอ่านจริงๆ ที่ต้องการอยากรู้เรื่องราวของ Sandman มากขึ้น Sandman ได้กลายเป็นหนึ่งใน comic ที่ก้าวสู่โลก pop culture ต่อคนหมู่มาก เพราะ Sandman เป็น comic รวมเล่มแรกๆ ที่ติด The New York Times Bestseller List ในช่วงที่วางจำหน่าย เคียงข้างกับ Watchmen และก็ The Dark Knight Return และในช่วงที่เขาออกวางจำหน่ายนั้น Sandman ยอดขายก็แซงหน้า Swamp Thing ของรุ่นพี่อลันมัว รวมถึงหนังสือในเครือตัวเองอย่าง Superman และ Batman เสียอีก ซึ่งในปี 1993 Sandman ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ทำให้เกิดค่ายใหม่ขึ้นมาใน DC ที่เรียกว่า Vertigo เป็นค่ายหนังสือการ์ตูนที่เน้นผู้อ่านแนวผู้ใหญ่มากขึ้น และก็ไม่เกี่ยวอะไรกับจักรวาล DC เป็นปกติของ comic นะครับ ที่พอนักเขียนเดิมจบจากเล่มนั้น นักเขียนใหม่ก็จะเข้ามาเขียนต่อ แต่กับ The Sandman เป็นกรณีแรก ๆ เลย ที่ comic ยังขายดี แต่ DC ยอมให้ comic จบ และไม่ทำต่อตามที่นักเขียนต้องการ นิล เกแมนครับได้บอกไว้ในช่วงเล่มที่ 30 ว่าเขาได้วางเนื้อหาของ Sandman ให้จบลงภายในเร็วๆนี้ และเขาก็ภาวนานะครับว่าอย่าให้ DC มาทำต่ออีกเลย เขาอยากจะให้เนื้อหาเนี่ยมันจบตอนที่เขายังรัก Sandman อยู่ เพราะเขากลัวว่าเขาฝืนทำต่อไปจากที่รักจะกลายเป็นเกลียดแทน หรือว่าคนที่เข้ามาแทนที่เขาเนี่ยจะมาเขียนเรื่องราวแต่งเติมเข้าไปและทำลายสิ่งที่เขาได้วางเอาไว้ เมื่อคาเรนเบอร์เกอร์บรรณาธิการรู้ครับว่านิวตั้งใจจะจบเนื้อหาลงที่เล่มที่ 75 เธอก็เข้าใจเหตุผลนั้นดี และเมื่อเธอพิจารณาดูแล้ว ก็รู้สึกแบบเดียวกับนิวเกแมนว่า เมื่อเนื้อหาจบก็ขอให้จบลงอย่างเป็นตำนานซะดีกว่า The Sandman ตอนช่วงวางจำหน่ายนั้นมีทั้งหมด 75 เล่ม และมีเนื้อหารวมเล่ม 10 ตอน นอกจากนี้มี spin-off ออกมามากมาย ทั้ง Lucifer Dead Boy Detective นักสืบหนุ่มคู่หูวิญญาณ Sandman Mystery Theater เนื้อหาของ Wesley Dodds ที่เขียนใหม่หลังจากที่ Neil Gaiman ผนวกเรื่องราวของซีรีส์ในอดีตเข้ากับปัจจุบัน และหลังจากจบไปก็จะมี spin-off แยกเดี่ยวออกมาก็คือ Endless Night ตอนพิเศษที่ Neil Gaiman กลับมาเขียนเอง รวมถึงนิยาย The Dream Hunter ที่ได้นักวาดโยชิตากะอามาโนะศิลปินผู้วาดภาพจากวิดีโอเกม Final Fantasy มาวาดภาพประกอบให้ และ 17 ปีให้หลัง นิวเกแมนก็ได้กลับมาเขียน Sandman Overture เนื้อหาเหตุการณ์ก่อน Sandman เล่มแรก การประสบความสำเร็จของ Sandman ทำให้มีการพูดคุยและพยายามสร้างนิยายภาพเรื่องนี้เป็นฉบับภาพยนตร์ แต่ก็ล้มเหลวหลายต่อหลายครั้ง ครั้งแรกในปี 1991 กับ Warner Brothers โดยเขามอบหมายให้โรเจอร์ เอเวอรี่ผู้เขียนบทภาพยนตร์ Pulp Fiction กับเควินติน ตารันติโนมากำกับเรื่องนี้ โดยพวกเขาได้เขียนบทผนวกเอา 2 ตอนแรกของ The Sandman มาไว้ในภาพยนตร์ ถึงแม้นิล เกแมนจะชอบบท แต่ผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างไม่ชอบครับ โปรเจกต์นี้จึงล่มไป อีกครั้งในปี 1998 บทถูกเขียนอีกครั้งโดยวิลเลียม ฟาร์เมอร์ ซึ่งนีล เกแมนบอกว่านี่เป็นบทหนังแซนด์แมนที่ห่วยที่สุดเท่าที่เขาเคยอ่านมา เพราะว่าในเนื้อเรื่องนั้นได้ให้มอร์เฟียสกลายเป็นผู้ร้าย และให้เป็นพี่น้องกับลูซิเฟอร์อีก ซึ่งบทนี้ทำให้นีล เกแมนเริ่มวิตกแล้วว่าแซนด์แมนอาจจะไม่เหมาะในการทำเป็นภาพยนตร์เท่าไหร่นัก ในปี 2010 ความพยายามทำซีรีส์ก็เกิดขึ้น เจมส์แมนโกผู้กำกับที่อนาคตจะได้ไปทำโลแกน เสนอโครงร่างซีรีส์ให้กับ HBO โดยมีนีล เกแมนให้คำปรึกษา แต่โปรเจกต์ก็ล้มแบบไม่มีคำอธิบาย ในปี 2010 Warner Brothers Television ก็คว้าสิทธิ์ทำซีรีส์ โดยจะให้อีริก คลิปกี้จาก Supernatural มาดูแล แต่นีล เกแมนไม่ชอบแนวทางของคลิปกี้ครับ และเลือกที่จะไปทำโปรเจกต์ภาพยนตร์แทนดีกว่า ต่อมาในปี 2013 ที่เดวิด เอสโกเยอร์ นักเขียนบท The Dark Knight ไตรภาค ได้เขียนโครงร่างหนังแซนด์แมนเพื่อเสนอให้กับ Warner Brothers ซึ่งมันน่าสนใจพอที่จะสร้างเป็นภาพยนตร์ จึงให้โจเซฟ กอร์ดอนเลวิตนักแสดงจาก The Dark Knight Rises มาเป็นผู้อำนวยการสร้าง แต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ตรงกัน โจเซฟ กอร์ดอนเลวิตจึงถอนตัวออกไปก่อน
Is complicated.
โดยผู้เขียนบทคือคุณเอริก ไฮเซอเรอร์ยอมรับว่ายิ่งเขาเขียนบทมากขึ้นเท่าไหร่ เขายิ่งคิดว่าแซนแมนเนี่ยควรจะถ่ายทอดออกมาในแบบของฉบับซีรีส์มากกว่าฉบับภาพยนตร์ และในปี 2019 Warner Brothers ได้เสนอโปรเจกต์ Sandman ซีรีส์ให้กับหลายๆช่อง แต่ก็โดนปฏิเสธไป แม้กระทั่ง HBO ก็บอกปัด เพราะทุนสร้างของพวกเขามองว่าสูงเกินครับ จนกระทั่ง Netflix คว้าสิทธิ์ไปจัดจำหน่ายในสตรีมมิ่งของพวกเขาตามยุทธศาสตร์สร้างคอนเทนต์จำนวนมหาศาล โดยให้คุณอารันไฮเบิร์กผู้เขียนบท Wonder Woman ภาคแรกมาเขียนบท อำนวยการสร้างโดยเดวิดเอสโกเยอร์และนิวเกแมนเอง ซึ่งเจ้าตัวจะมีบทบาทในซีรีส์มากกว่าเรื่องไหนๆที่เคยเอาผลงานของเขาไปดัดแปลงมาเป็นซีรีส์ครับ โดยซีรีส์จะมีทั้งหมด 11 ตอนและดัดแปลงมาจากนิยายภาพ 2 เล่มแรก ได้แก่ Prelude and Nocturne และ The Dollhouse และยังอัปเดตซีรีส์ให้อยู่ในยุคปัจจุบันแทนที่จะเป็นยุค 1989 เหมือนในนิยาย แต่เนื้อหาจะอยู่ในปี 2021 ครับ โดยฉบับคนแสดงนี้ได้ทอมสเตอริดมารับบทเป็นมอร์เฟียส เกวนโดลินคริสตี้ในบทลูซิเฟอร์ เคอรี่ฮาเวลแบ็กทิสในบทเดธ เจน่าโคแมนรับบทเป็นโจฮันนาคอนสแตนทีน ต้นตระกูลของจอห์นคอนสแตนทีน เมสันอเล็กซานเดอร์ปาร์คในบทของดีไซเออร์ซึ่งการ cast นักแสดงเดธก็ทำให้เกิดดราม่าเล็กๆว่าเอานักแสดงผิวสีมาเล่นเป็นตัวละครเดธที่รูปลักษณ์ของเธอนั้นเป็นผู้หญิงผิวสีซีด ทางนีลเกแมนก็ตอบกลับแฟนๆที่ไม่พอใจว่า เขานึกว่าแฟนๆ จะชอบตัวตนของเดธที่อยู่ในนิยายภาพ ไม่ใช่รูปลักษณ์ของเธอเสียอีก และเขาไม่สนใจหรอกว่าใครจะว่ายังไง เพราะเขาพยายามอย่างหนักตลอดหลายปี เพื่อให้แซนแมนฉบับคนแสดงออกมาในแบบที่ดีที่สุด หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจเหตุผลว่าทำไม The Sandman ถึงโด่งดังในอดีต และกว่าจะพัฒนาถึงใช้เวลานานขนาดนี้ และก็เตรียมดูกันได้เลยครับ The Sandman ทาง Netflix เร็วๆนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณมากๆนะฮะที่รับชมคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ